รีวิว iMobile iSky สองจุดสอง ครับก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ อ่าก็อันนี้อ่าอีกห้ารุ่นผมก็ได้รีวิวไปหมดแล้ว วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ iMobile iSky สองจุดสอง นะครับ อ่าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดเครื่องเลยนะครับอ่าไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าครับเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวๆๆนะครับก็ เอ๊ะ นะครับ อ่าก่อนอื่นเรามาสำรวจที่นี่กันนะครับกลุ่ม Home นะครับจะเป็นในส่วนของ Virtual Home นะครับ อ่า เอ่อด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม เอ่อกลุ่มเราเช่นนะครับ อ่าด้านขวานะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มนะอ่า กลุ่มอะไรนะกลุ่ม back นะครับอ่าก็ ก็ใช้คล้ายๆกับซัมซุงนะครับอ่ากลุ่ม volume up volume down ก็จะอยู่ในส่วนของด้านขวานะครับ ในส่วนของกลุ่มเอ่อเอ่อเขาเรียกกลุ่มอะไรวะอ๋อกลุ่มนี้นะครับกลุ่มไอ อะไรวะอ๋อกลุ่ม power นะครับก็จะอยู่ในส่วนของเอ่อด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของเครื่อง เอ่อ ตอนนี้จะมีกล้องนะครับกล้องกับกล้องหน้ากล้องหลังก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันกี่พิกเซลนะครับอ่าก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะลองเปิดขึ้นเลยครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ครับผม
Voice Search โทรศัพท์
อ่าเมนูนี้ครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้ใช้ยากหน่อยนะครับ
หน้าจอหลักสี่จากห้า บุคคล แอปพลิเคชัน
อืมเดี๋ยวผมก็จะพาไปในส่วนของโทรศัพท์นะครับ โฟนนะครับ
เบราเซอร์
อ่าก็กันนะครับพอดีว่ามันไม่ไกลกันนะ
หน้าจอหลักวาจาข้อความแผนที่ แกลเลอเพลง แผนที่ เพลง แกลเลอรี
เฮ้ยเหี้ยฝนตก
แกลเลอรี เพลง แผนที่ ข้อความแกลเลอรี
เหี้ย
เออก็อย่าเครียดนะครับตอนนี้เราก็ ขณะนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการรีวิวในส่วนของเอ่อโทรศัพท์มือถือนะครับ
เหี้ยฝนตกนะเว้ย
Gmail
เฮ้ยเดี๋ยวกันอ่านะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเพราะว่าผมก็อาจในส่วนของไม่ได้เข้าห้องอัดมาตรฐานนะครับ
แอปพลิเคชันเบราเซอร์
ก็ใช้ iPhone สี่คู่ใจแล้วก็คู่มืออัดนะครับก็อาจจะมีเสียงเตือนกันหน่อยนะครับ
สัญญาณ
โอเค
หน้าจอหลักสิบวาจาข้อความแผนที่
เอ้ยมันทำไงเนี่ย
เพลง
เดี๋ยวผม
แผนที่ข้อความวาจาหน้าจอหลัก แกลเลอรี่เพลงแกลเลอรี่เพลงแผนที่
เดี๋ยวสักครู่ครับผมจะ อืมกดอ่า
บ้าน นานาฬิกาดิจิทัล
ย้ำตัวช่วงครับอ่าผมจะเข้าไปในส่วนของโทรศัพท์
สิบห้า YouTube ค้นหา Voice โทรศัพท์บุคคล
โอ้ยเยอะเฮ้ย
YouTube ค้นหา Voice โทรศัพท์บุคคลแบบผลิต U
เดี๋ยว มันจะอันนี้แล้วมึง
ค้นหา Voice โทรศัพท์ โทรศัพท์
เราเข้าไปในส่วนของโทรศัพท์นะครับอ่า
ทั้งหมดปุ่ม
อ่า button button
ดูนาฬิกาก่อนเดี๋ยว
ปุ่ม ปุ่ม
ไม่มีใกล้เอ้ยไม่มีใกล้เอ้ยใกล้กำกับนะครับก็
ปุ่ม วันนี้จุดปุ่มเจ็ดไม่มีป้ายกำกับ
เฮ้ยเหี้ยเริ่มเริ่มลงเม็ดมาแล้วเด้อ
บ้าน
ก็เดี๋ยวต้องขออภัยกันครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัดในห้องอัดนะครับก็อัดที่อื่นนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยครับอืมเอ่อในส่วนของนะครับผมจะบอกกันเลยนะครับเอ่อในส่วนไรเก็ตแอนด์ไลน์เควกนะครับผมก็จะบอกว่าตรงนี้จะเป็นภาษาในการป้อนข้อมูลนะครับอ่าในส่วนของตัวภาษาไทยนะครับ
โอ้ย
อ่า
หน้าจอ
ก็ต้อง
เดี๋ยวระวัง
ก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ
สอง สี่ห้า
เอ่อ ในส่วนของการตั้งเดี๋ยวเราจะไปส่วนของกระเป๋ากันนะครับอ่า สักครู่ครับเดี๋ยวเราก็
มันเดี๋ยวจะขึ้นไปทางนู้นวิดูมาอยู่
อ่ารอกันสักครู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราก็ไปกันต่อนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะปลดล็อกอุปกรณ์เอ่อปลดล็อกอุปกรณ์ Android ตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้ใช้เสียงไทยกันยานะครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ YouTube ค้นหา Voice โทรศัพท์บุคคลแบบผลิตเบราเซอร์แบบแอปพลิเคชันแบบแอปพลิเคชัน
ไปที่ไหนดีโอ้นะ
บ้าน
อ๋อโฮมนี่มันจะบอกว่าบ้านนะครับ
กำลังแสดงรายการที่สามจากห้า แสดงสามรายการ วอลเปเปอร์จัดการแอปการตั้งค่าระบบบ้านการตั้งค่า
ขออภัยด้วยนะครับอ่าก็ อ่าไม่รู้ว่าเอาเป๋าดีไว้
การตั้งระบบการจัดการ วี วี สวิตเปิดเพิ่มเติมสามมหภาคอุปกรณ์โปรไฟล์เสียงการแสดง ที่เก็บข้อมูลแบตเตอรี่แบบแอปพลิเคชันบุคคลการเข้าถึงความปลอดภัย ภาษา การสำรองข้อบัญชี บัญชี Google เพิ่มบัญชีระบบ เวลาแล้วกำหนดเวลาเปิดปิดการเข้าถึง สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เกี่ยวกับโทรศัพท์
เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ enter เอ้ยไม่ใช่ครับแต่สองครั้งเข้าไปนะครับ
เกี่ยวกับโทรศัพท์ นำทางคือ Wireless Update สถานะหมายเลขโทรศัพท์สัญญาณปรายานน้อยลอประ ข้อมูลทางกฎหมาย ข้อมูล ข้อมูลทางกฎหมาย เวอร์ชัน เวอร์ชันเวอร์ชันของ Android สี่ สอง สอง
โอ้ สี่จุดสองจุดสองนะครับรุ่นนี้ iMobile Android สองจุดสอง เอ่อ Android สี่จุดสองจุดสอง แล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่านะครับก็จะสูงกว่าในส่วนของไอเขาเรียกอะไรวะอ๋อ เอ่อในส่วนของสูงกว่าในส่วนของโทรศัพท์สองรุ่นครับ Samsung Galaxy Cloud นะครับแล้วก็เอ่อ Samsung เอ๊ะ Samsung Galaxy Win ที่ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็อาจจะปิดหน้าจอแนวหน่อยนะครับอ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
หน้าจอ ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกาหมายเวอร์ชันของ Android สี่สองสอง
อ่าเดี๋ยวผมจะ break ออกนะครับ
เวอร์ชัน baseband มารีระดับ W หนึ่งพันสามร้อย เวอร์ชันของ Android สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที การตั้งค่า บ้าน
อืมก็เอ่อทำการรีวิวเสร็จแล้วนะครับก็ขอลาไปนะครับขอบคุณครับ ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ๋อพอดีว่าผม ก็จำชื่อรุ่นผิดนะครับเอ่อที่จริงนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเออไม่ใช่ครับเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น iMobile iSky สองจุดสาม นะครับ พอดีว่าผมจำชื่อรุ่นผิดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ไปนะครับผมครับครับก็ขอเตือนอีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่า เอ่อ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ อ่าเวลาใช้เชลดินคีย์บอร์ดครับมันจะค้างครับ ไม่ค่อยไปนะครับก็จะมาใช้ Android คีย์บอร์ดครับก็ แค่นี้นะครับ